สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
จิตของผู้ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยท่านผู้ฟัง จะต้องเป็นจิตที่อ่อน ไม่ใช่จิตที่กระด้าง โดยเฉพาะยิ่งผู้ที่ปฏิบัติธรรมมาพอสมควรแล้ว มีการฝึกปฏิบัติมาบ้าง มีการไปหลีกเล่นปฏิบัติ การที่จะฝึกในการเข้าสมาธิอยู่บ้าง จิตของบุคคลที่เป็นอย่างนี้ ควรจะต้องเป็นจิตที่อ่อน อ่อนในที่นี้หมายถึงจิตที่ อ่อนเหมาะ อ่อนโยน ควรแก่การงาน อ่อนเหมาะอ่อนโยนควรแก่การงานยังไง ก็มีคู่เปรียบ เปรียบตรงกันข้ามก็คือเป็นจิตที่กระด้าง จิตของคนที่อาจจะปฏิบัติมาพอสมควรแล้ว แต่ถ้ายังทำไม่ถูก มันจะมีความกระด้าง มีความ เสพผิดดิ้นรนอยู่บ้าง ตรงนี้เราต้องกำจัดมันออกไป ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความกระด้าง ความเสพผิดดิ้นรนตรงนี้นิดหนึ่ง พระเจ้าเคยเปรียบเทียบเอาไว้ ระหว่างทองคำ แต่ทองคำที่เป็นสินแร่ทองคำเดิม ยังไม่ได้ผ่านการถลุง มันก็เป็นทองที่ หยาบ ภาษาทางช่างทองเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นทองที่เนื้อร่วน แล้วก็เป็นทองที่ไม่มีรัศมี และไม่ส่งแสงแวววาว แต่ถ้าผ่านการถลุง ออกมาเป็นทองคำบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ หรือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทองคำนั้นจะมีลักษณะที่เหมือนกันคือมีความอ่อน แต่อ่อนในที่นี้คืออ่อนเหมาะแก่การที่ ช่างทองเนี่ยจะทำงาน แต่เขาเอาอุปกรณ์ของช่างทองในการที่จะแผ่ทำทองออกมาให้เป็นรูปต่างๆมันจะมีความอ่อนเหมาะ ในการทำงานของช่างทอง แต่ถ้าทองนั้นยังไม่ได้ ผ่านออกมาเป็นวัสดุ เป็นมีความบริสุทธิ์ถึงระดับหนึ่งเนี่ย มันจะเปราะ มันจะมีเนื้อร่วน ขึ้นรูปอะไรก็ไม่ได้แตกหมดเป็นลักษณะนั้น พระเจ้าก็ยังเปรียบถึง เหมือนกับไม้อย่างนี้เป็นต้นไม้หรือว่า งาอย่างงาช้างอย่างเงี้ย ถ้าสมัยก่อนมีงาช้างมาก เขาก็จะเอางาช้างเนี่ยมาแกะสลักเป็นรูปร่างต่างๆทีนี้งาช้างมันก็ไม่ได้ว่าเป็นเรียบเสมอหมด แต่มันก็ยังจะมีจุดที่เป็นเสี้ยนเป็นความหยาบอยู่ ถ้าพูดถึงงาช้างบางคนอาจจะไม่รู้จักแล้วด้วยซ้ำไม่เคยเห็นไม่เคยจับไม่เคยสัมผัส เราจะพูดถึงไม้ก็ได้ เอาไม้มาสักแท่งหนึ่ง ก้อนหนึ่งจำนวนหนึ่ง กว่าที่จะ มาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปเป็น สินค้าแกะสลักเป็นไม้เนี่ย มันก็จะมีความหยาบมีเสี้ยนของไม้ ลูบๆไป มันก็จะตำมือบ้างตรงนั้นตรงนี้ ช่างไม้เขาก็จะต้อง ใช้กระดาษทรายละเอียด ในการขัดขัดตรงนั้นขัดตรงนี้ มุมตรงนั้นอาจจะยังหยาบอยู่มีเสี้ยนอยู่ ก็ขัดไปถูไป ก็ค่อยดีขึ้นมา หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเปรียบเหมือนกับดินเหนียวที่เขาใช้ ในการปั้นหม้อ เวลาที่เขาเอาดินมาเนี่ยดินมันก็จะมีส่วนประกอบของหลายอย่างถ้าพูดถึงดินทั่วๆไป มันก็จะมีทั้งกรวดทั้งเศษหินเศษใบไม้เศษฝุ่นอะไรต่างๆ ผสมอยู่ในดิน แต่ดินที่ใช้เอามาในการทำหม้อปั้นหม้อเนี่ย ต้องเป็นดินที่ไม่มีส่วนประกอบพวกนี้อยู่ ส่วนประกอบที่เป็นสารแฝงเป็นเครื่องเศร้าหมองของ เนื้อดิน จะทำให้ดินมันไม่สามารถเกาะกันได้ ทำให้คุณสมบัติของดินนั้นมันไปเผาไปขึ้นรูปแล้วมันก็ไม่ทรงอยู่เขาก็ต้องเอาพวกนี้ออกไป แต่ความหยาบความกระด้างพวกนี้ ต้องเอาออกไป ทีนี้ถ้าเอาสิ่งเหล่านั้นที่เป็นเส้นหนาม สิ่งที่เป็นเรียกว่าเครื่องเศร้าหมอง สิ่งที่เป็นตะกอนสิ่งที่เป็นความไม่ดี ออกไปแล้วเนี่ย ที่เหลือก็จะเป็นความบริสุทธิ์ และความสะอาดความ เหมาะสมในการที่จะทำ หรือเราอาจจะเปรียบเทียบกับน้ำก็ได้ เขาก็เอาน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมาทำน้ำประปานะ น้ำมาจากตอนหนึ่ง มันก็ยังมีสีขุ่นๆอยู่บ้าง ก็เอาสารส้ม นะมาแกว่งให้มันตกตะกอนสักหน่อยหนึ่ง นะก็ผ่านกระบวนการต่างๆ ออกมาเป็นน้ำประปาที่บริสุทธิ์ แต่บางทีก็ดื่มได้ด้วยซ้ำ ในช่วงที่มีการผ่านตกตะกอน การเอาสารประกอบ สารที่ไม่ดีความเศร้าหมองสิ่งสกปรกต่างๆออกไป จากกระบวนการเนี่ย นี่คือการทำให้บริสุทธิ์ จิตของเราไม่ต่างจากนี้เลยท่านผู้ฟัง มันคล้ายๆกันนี่แหละ จิตของเราอาจจะมีความกระด้าง ความหยาบ นะแล้วก็เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ออกไปออกไปออกไป ค่อยเอาออกไปหยิบออก มันก็ทำให้จิตของเรานั้น มีความอ่อนเหมาะ มีความนุ่มนวล มีความสบายใจเกิดขึ้นได้ อันนี้ข้าพเจ้ากำลังพูดถึงคนที่มีการปฏิบัติมาพอบ้างแล้ว รู้ถึงการนั่งสมาธิบ้างแล้ว นะได้เห็นความสงบที่เกิดจากความสุขในใจแล้ว รู้ถึงกระบวนการละฝึกปฏิบัติมามีได้ทำอยู่บ้าง ฟังธรรมะอยู่เป็นประจำอยู่เรื่อยๆ แต่จิตเราต้องเป็นแบบนี้ แต่คือในช่วงของการฝึกปฏิบัติบางที มันก็มีรุ่มๆดอนๆขึ้นขึ้นลงลง ร้อนร้อนเย็นเย็นวูบวาบวูบวาบมันธรรมดา อาจจะมีเหมือนกับยาขมบ้าง แต่ทีนี้พอเรากินยาขมต่างๆเหล่านั้นผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้วก็ มันก็น่าจะดีขึ้น นะอาการป่วยมันต้องหายไป หรือว่าอย่างน้อยก็ดีขึ้นบ้าง แต่เหมือนกันจิตใจเราหลังจากที่ฝึก ใช้ความเพียรใช้ความพยายามใส่กำลังเข้าไป ฝึกตรงนั้นทำตรงนี้นั่งตรงนั้น รู้จักอ่านฟังทำความเข้าใจธรรมะอยู่ จิตเรามันต้องดีขึ้น จิตเรามันจะต้องอ่อนเหมาะ อย่าให้เป็นจิตที่มีความกระด้างมีความหยาบ จิตที่มีความกระด้างมีความหยาบเป็นยังไง อย่างเช่นบางคนเนี่ยปฏิบัติธรรมมาพอสมควรแล้ว ก็ ยกตนข่มคนอื่น ลองพิจารณาดูนะการที่เรายกตนข่มคนอื่นเนี่ย เป็นลักษณะของจิตที่หยาบกระด้าง อย่างเช่นว่าเห็นคนใหม่เข้ามาปฏิบัติ อาจจะมีความคิดแวบไปหรือว่าได้กระทำว่าโอ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้นะเธอต้องผ่านไปอย่างนี้นะฉันผ่านมาแล้วเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะยกตนยกคุณของตัวเอง นะยกคุณของตนเองขึ้นมาแล้วเธอปฏิบัติยังไงล่ะ เขาก็อธิบายให้ นะก็ ตรงนี้นะไม่ดีนะไม่ได้นะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น นะยกโทษของคนอื่น ยกตนข่มท่าน คุณของตัวเองก็ยกขึ้นมาอวดเขา โทษที่คนอื่นทำไม่ดีตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ยกขึ้นมา มาฟ้องมาบอก เอาธรรมะกระแทกคนนี้ แหมรู้สึกสะใจเหลือเกิน นี่ ลักษณะแห่งความหยาบความกระด้างปรากฏขึ้น เราต้องระวัง เพราะบางทีเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปนี่ เราไปเจอเศษ ที่มันมีความหยาบมีความกระด้าง อยู่ด้านใดด้านหนึ่งของจิตของเรา เราเห็น เราไปพบเราไปเจอตรงนั้นเนี่ย มันก็เลยเป็นความหยาบเป็นความกระด้างขึ้นมา เราก็ต้องหยิบเอาตรงนั้นออกหรือปฏิบัติส่วนนั้นด้านนั้นของเราให้ดี เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยผู้ที่ปฏิบัติธรรมดีแล้วเคยเจอความสุขความสงบแล้วเนี่ย ก็ต้องมาคอยบอกคอยเตือนกันว่า ไอ้ความสุขความสงบที่อยู่ในใจเนี่ย เราต้องรักษามัน รักษาให้ดี แต่รักษาให้ดีหมายถึงว่าให้เป็นเครื่องอยู่เป็นวิหารธรรมของจิต แน่นอนพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ พวกสาวกทั้งหลาย อยู่ในสมาธิแต่ถ้ามีสมาธิคุณต้องอยู่ในสมาธิละมีสมาธิเป็นเครื่องอยู่ แต่อยู่แล้ว ก็ต้องระวัง จะระวังจิตระวังใจแต่ทำอย่างต่อเนื่อง ถ้าเจอความหยาบกระด้างต้องเอาออกพวกกิเลสเราละออก เหมือนกันบางทีเรามีความหยาบความกระด้างเกิดขึ้นมา เนื่องโดยจากเหตุใดๆก็แล้วแต่ เราก็ต้องเอาสิ่งนั้นออกไป แต่ไม่ว่าจะเป็นการยกตนข่มท่าน การยกคุณตัวเอง การที่ยกโทษของครูบาอาจารย์การยกโทษของคนอื่น คำว่ายกโทษในที่นี้หมายถึงว่าเอาโทษของคนอื่นขึ้นมาพูดมาแฉมาบอกมาเล่าให้กันฟัง นั่นนี่ว่ายกขึ้นมา การขี้ฟ้องการยกโทษของคนอื่นเราอย่าทำอย่างนั้น แต่ทำอย่างนั้นแล้วมันไม่ดีเป็นความหยาบความกระด้างของจิต หรือบางทีเราทำอะไรไปรู้สึกแหมเอาธรรมะเข้าไปตอกหน้าไอ้หมอนี่มันสะใจจริงๆนั่นนั่น คือลักษณะความกระด้างของจิต แต่บางคนอยู่วัดมานาน แต่อยู่วัดมานานก็เริ่มละก็ทำตัวเป็นลักษณะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ เด็กใหม่เข้ามาต้องมารายงานตัว อันนี้ต้องระวังเป็นความกระด้างของจิต พระเจ้าเคยเปรียบเทียบไว้เหมือนกับหญิงสะใภ้ หญิงสะใภ้ที่แต่งงานใหม่ๆท่านผู้ฟังที่แต่งงานและย้ายไปอยู่บ้านสามีเนี่ยจะทราบดีทีเดียว พอเราไปอยู่บ้านสามีเนี่ย คุณมันก็มีแม่สามีตัว มันก็มีพ่อสามีมีครอบครัวสามีเนี่ย มันก็จะทำอะไรก็ต้องระวัง แต่เป็นลักษณะที่เรียกว่าสะใภ้ใหม่ แต่เกรงใจไปหมดทุกคนน่ะ แต่ตั้งแต่เกรงใจแม้แต่กับสามีเองแม้แต่กับพ่อผัวแม่ผัว แต่คนในบ้านลูกน้องอะไรต่างๆเราจะมีความเกรงใจ ในที่นี้พระเจ้าใช้คำว่ามีหิริโอตตัปปะ นะคือมีความกลัวและความละอายในการที่เราจะทำอะไรจะหยิบจับสิ่งไหนแต่ก็จะต้องคอยระวังคอยเกรงใจมีความกลัวความละอายในทุกๆคนเลย นะแม้แต่หมาในบ้านบางทีก็ต้องเกรงใจมันระวังมันแต่นี่คือสะใภ้ใหม่ที่ที่ย้ายเข้าไป ทีนี้พออยู่ไปนานวันเข้าแล้วทีนี้ แต่อยู่ไปนานวันเข้า มีความคุ้นเคยรู้นั่นรู้นี่ แล้วก็กลายเป็นหญิงสะใภ้ที่ไม่เกรงใจใคร แต่ไม่เกรงใจใคร ตวาดคนนั้นตวาดคนนี้แม้แต่กับแม่สามีแม้แต่กับผัวตัวเอง แต่ว่าหลีกไปหลีกไปพวกแกจะรู้อะไร แต่ตัวเองรู้หมด แต่ตัวเองเก่งหมด ตัวเองมีแต่คุณยกคุณของตัวเอง ในยกตนข่มท่าน กลายเป็นหญิงสะใภ้แบบนั้น แต่ซึ่งไม่ดี พระเจ้าจึงให้ทำจิตเหมือนกับสะใภ้ใหม่ อย่างบางคนที่อยู่วัดมานาน จะเป็นภิกษุก็ตามเถอะ จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่เข้าออกวัดนี้อยู่เรื่อยๆ ก็ต้องระวังพระเจ้าเตือนเอาไว้ แต่ว่าอย่างพวกที่บวชมาภิกษุใหม่อย่างเงี้ย บวชมาใหม่ๆโอ้โห กราบนอบน้อมคลานเข่านะพูดจาระวัง แต่นี่คือบวชใหม่ละมีหิริมีโอตตัปปะ ระวังการประพฤติทางกายทางวาจาทางใจของตัวเองต่อทั้งอุปัชฌาย์ ต่อทั้งครูอาจารย์ พระภิกษุบวชใหม่ด้วยกันหรือแม้แต่สามเณรคนวัดใหม่ก็เกรงใจ แต่นี้พอบวชไปนานวันเข้า สองพรรษาสามพรรษา หรือว่าคนอยู่วัดไป สามปีห้าปี สิบปี มีความคุ้นเคยกับคนนั้นคนนี้ก็เริ่มละเริ่มละ แต่ด่าคนนั้นว่าคนนี้ เธอจะไปรู้เรื่องอะไรต้องทำอย่างนี้สิแต่พูดข้ามหัวครูบาอาจารย์ อันนี้เราต้องระวัง อย่าให้จิตของเราเป็นอย่างนั้น นี่คือความกระด้าง เราต้องเอามันออกไป ให้ทำจิตเหมือนกับหญิงสะใภ้ใหม่ ให้ทำจิตเหมือนกับคนมาใหม่ ให้ทำจิตเหมือนกับคนที่มีหิริโอตตัปปะ เป็นจิตที่อ่อนโยนอ่อนเหมาะ ทีนี้พอเราฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆแต่มันต้องเป็นอย่างนี้ มันจะต้องมีความอ่อนโยนควรแก่การงาน เป็นจิตที่ใช้การได้ ถ้าเรามีความกระด้างความหยาบเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผลจากผัสสะที่มากระทบ หรือว่าเป็นการปฏิบัติผิด มีความเห็นผิด เรารู้แล้วเราต้องแก้ไข ความกระด้างความหยาบเนี่ยนะทุกฝั่ง มันไม่ได้เห็นกันยากเลย มันดูที่พฤติกรรมที่ออกมาทางกาย ทางวาจา ซึ่งแน่นอนพฤติกรรมที่ออกมาจากทางกายทางวาจานั้นเป็นผลของใจ มันเป็นผลของใจที่มีความหยาบความกระด้างอยู่ เราจะเอาความหยาบความพยศ สิ่งต่างๆเหล่านี้ออกไปได้เนี่ย ก็เหมือนกับตอนที่เราฝึกมาตอนแรกๆ แต่คุณหยิบออกคุณล้างออกคุณเช็ดออก ด้วยกระบวนการเดิมที่เราเคยทำมาปฏิบัติมา นั่นคือการที่เราเข้าสมาธิ มีการเก็บจิตของเราไว้ให้ดีแต่มีสติรักษาจิต มีการปฏิบัติอยู่อย่างต่อเนื่อง ฟังธรรมะอยู่เรื่อยๆ รู้จักในการที่จะ มีการสำรวมอินทรีย์ รับประทานอาหารพอสมควร มีการรู้ประมาณในการบริโภค มีการนอนน้อยกินน้อยพูดน้อย ปฏิบัติอยู่อย่างต่อเนื่องอย่างนี้ สำรวมกายวาจาใจให้ดี ทำจิตให้เหมือนหญิงสะใภ้ใหม่ ที่จะมีหิริโอตตัปปะในทุกๆคน เราไม่ได้ว่าจะเก่งกว่าใคร หรือว่าไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปสอนคนนั้นสอนคนนี้ แต่เราพยายามที่จะปฏิบัติจิตปฏิบัติใจของเราให้ดีให้เลิศ ให้มันเป็นเหมือนกับทองคำที่มันบริสุทธิ์ผุดป่องขึ้นมาได้ เหมือนกับทองคำหรือว่าภาชนะสำริดที่เขาขัดดีแล้ว ทำมาดีแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันจะเศร้าหมองไม่ได้ แต่ถ้าเก็บไม่ดี เอาไปตากแดดตากลมไว้ ผ่านไปสักฝนหนึ่งสองฝน มันก็เศร้าหมองได้นะ จิตของเราถ้าเรามีการปฏิบัติมาเคยทำมาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เคยนั่งสมาธิจนเห็นความสุขสงบในใจ แต่ได้รู้ธรรมะเห็นธรรมะเคยปฏิบัติผ่านมาจะสิบปียี่สิบปีหรือกี่ปีก็ไม่รู้ล่ะ บางคนหลายสิบปีก่อนโน้นเคยปฏิบัติทำได้จิตรวมลงไปเป็นสมาธิ แต่ว่าเพราะว่าเวลาผ่านมาเราไปครองเรือน มีครอบครัวต่างๆ ไอ้สมาธิตรงนั้นก็หายไปแต่ไม่เคยได้อีก หรือว่าจิตกลายเป็นจิตหยาบจิตกระด้างไป เราควรที่จะต้อง ระลึกถึงคุณของเนกขัมมะตรงนั้นให้ได้ เราควรที่จะต้องทำจิตของเราเนี่ยให้มันมีส่วนผสมที่ถูกต้องอยู่อย่างเดิม เราควรที่จะต้องทำรักษาจิตของเราให้มันอ่อนเหมาะ อ่อนโยนควรแก่การงาน อ่อนเหมาะอ่อนโยนนี้ คนที่เคยรู้ปฏิบัติได้เนี่ยจะทราบอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ใช่จิตที่อ่อนแอ แต่จิตที่อ่อนแอคือจิตที่ไม่มีกำลัง เวลามีใครมาพูด มาทำอะไรสักอย่างใดหนึ่ง มันจี๊ดละมันจี๊ดละ หรือว่ามันก็จะหวั่นไหวไปตามสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขากระทำนั้น คนอย่างนี้ไม่ใช่คนมีกำลังนะเป็นคนอ่อนแอ แต่บางทีเขาทำนั่นนิดนึงพูดตรงนี้นิดนึง อยู่ในวัดทำเสียงดังนิดนึงทำอะไรอาจจะไม่เหมาะสมเราจี๊ดละ เรากระเทือนละเราหึ่มหึ่มขึ้นมาละ อันนั้นเป็นความอ่อนแอของจิต เป็นความที่จิตนั้น ยังหยาบอยู่ยังกระด้างอยู่ อ่อนแอแล้วยังไง อ่อนแอมันก็กลายเป็นหวั่นไหวไง หวั่นไหวไปตามการกระทำของเขา หวั่นไหวไปตามการพูด การกระทำของเขา แต่ถ้าเป็นจิตที่มีกำลังเนี่ยมันไม่หวั่นไหวนะ มันจะสบายอยู่ตลอดใครเขาจะทำดีทำชั่ว อยู่ในวัดนอกวัด ใจเราสบาย แต่ใจเราสบายนี่ไม่ใช่ว่าเราไม่รับรู้นะ รับรู้อยู่มันก็มันเห็นคาตามันได้ยินกับหูมันจะไม่รู้ได้ไง รู้ แต่ว่าไม่หวั่นไหว ไม่สะเทือน ไอ้จิตที่ไม่หวั่นไหวไม่สะเทือนเนี่ยคือจิตที่มีกำลัง อาศัยอะไรจึงมีกำลัง อาศัยความที่จิตอ่อนเหมาะนี่เอง แต่จิตที่มีกำลังอยู่เป็นอันเดียว และอ่อนโยนอยู่ในภายในมีอะไรมากระทบไม่ไหวติงมีอะไรมากระทบเป็นจิตที่นิ่งเฉยอยู่ได้ นั่นคือจิตที่อ่อนเหมาะนะศัพท์ที่พระเจ้าใช้คือเป็นอย่างนี้ นะมีเหมือนกับทองคำ ที่อ่อนเหมาะอ่อนโยน ในการที่ช่างทองจะขึ้นรูปได้ หรือเหมือนกับดินเหนียวที่เขาเอามากวนเอาเศษต่างๆออกแล้ว อย่างดี ทำขึ้นรูปอย่างดี แล้วก็ทำเป็นปั้นเป็นหม้อได้ แต่จิตของเราที่เอาเศษสิ่งสกปรกความไม่ดีความหยาบการยกตนข่มท่าน ความคิดชั่วความคิดหยาบมิจฉาสังกัปปะ ศีลที่ไม่ดี มิจฉาวาจาต่างๆเหล่านี้เอาออกไป แต่เหลือแต่เป็นจิตที่ สะอาด เป็นจิตที่อ่อนเหมาะนั่นเอง ของที่มันสะอาดดีแล้ว มีความแวววาวแล้วเป็นพวกอัญมณีที่เขาเจียระไนดีแล้วก็ตามเนี่ย เราต้องเก็บรักษาไว้อย่างดี แต่คืออย่างพวกเพชร หรือว่าแก้วไพฑูรย์ มณีทับทิมพวกหยกพวกนี้ ถ้าเราไปดูจากที่เขาเอามาจากธรรมชาติเลยเนี่ย มันจะเป็นก้อน แล้วผิวมันก็หยาบขรุขระนะไม่เป็นแวววาวเลยไม่ใช่เลยนะไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยู่บนมงกุฎหรือว่าอยู่ที่สร้อยคอหรือว่าทำเป็นแหวนทำเป็นอะไรมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมาตามธรรมชาติ เขาต้องเอามาขัดมาเจียระไน กระบวนการที่ทำในการเจียระไน ก็คือเอามาขัด ใช้กำลังใส่ลงไป มีการที่ใช้ความชำนาญในการทำด้วย พอขัดพอเจียระไน บางทีเนี่ยเขาต้องไปเผา แต่อย่างพวกทับทิมอย่างเงี้ยกว่าที่จะมาเป็นทับทิมสีที่เราเห็นเห็นเนี่ยก็ต้องไปเผาผ่านความร้อนเป็นหลายร้อยองศา แต่เป็นหลายๆชั่วโมง กว่ามันจะขึ้นสีออกสีออกมาอย่างที่เราต้องการออกมาแล้วก็ต้องเอาไปทำการเจียระไนการขัดอีก พวกที่เขาทำอาชีพนี้เนี่ยเขาจะต้องมีความชำนาญในการที่ว่าดูรู้ว่าสีมันจะออกตรงไหน แต่จะทำยังไงใช้ความร้อนเท่าไหร่ใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่ แต่ต้องมีความชำนาญดู ทั้งๆที่มันยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้เจียระไน แต่เราก็ต้องทำจิตของเราอย่างนั้นเหมือนกัน จิตบางส่วนบางที่ การกระทำทางกายการกระทำทางวาจาบางทีบางจุดเนี่ย เรายังไม่ได้ขัดยังไม่ได้ทำแต่เราต้องรู้สิว่าถ้าเราขัดเราทำขึ้นมาแล้วมันจะดี จิตใจของเราให้รักษาความดีเอาไว้ ให้รักษาความสะอาดเอาไว้ แต่บางทีแน่นอนแหละท่านผู้ฟังสิ่งแปดเปื้อนต่างๆมันมามันมาตามผัสสะ มาทางทีวีบ้าง ถ้าดูทีวีมากก็ไปได้เหมือนกัน มาทางวิทยุบ้าง ฟังวิทยุมาก หมายถึงรายการอื่นๆนะที่ไม่ใช่รายการธรรมะรับอรุณ อาจจะเป๋ไปได้ แต่มาทำโทรศัพท์มือถือ ข้อมูล สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ข้อความทาง เอส เอ็ม เอส แต่มันมาในการที่จะทำจิตของเราให้แปดเปื้อน ทำจิตของเราให้เศร้าหมอง เหมือนกับภาชนะสำริด หรือเครื่องประดับหรือว่าภาชนะทองคำ ที่เขาขัดดีแล้วเจียระไนดีแล้วทำมาอย่างดีแล้วปล่อยให้ไปตากแดดตากลมตากฝน ไอแดดลมฝนฝุ่นอะไรต่างๆที่มาจะจะมาจับมาทำให้มันเศร้าหมองเนี่ย มันก็มาตามผัสสะ เราต้องรู้จักเลือก รู้จักเลือกในการที่จะรับข้อมูลข่าวสาร แต่ข้อมูลข่าวสารนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าสื่อสารมวลชนอย่างเดียวนะ แต่หมายถึงผัสสะแต่ที่มากระทบใจของเรา เราต้องรู้จักในการที่จะรักษาอินทรีย์ของเรา แต่รักษาอินทรีย์สำรวมอินทรีย์ไม่ใช่ว่าปิดอย่างเดียว ไม่สนใจโลกภายนอกไม่รู้ไม่เห็น นะเป็นคนหลังขาวก็ไม่ใช่ขนาดนั้น แต่หมายถึงว่าต้องรู้จักรักษาอินทรีย์สำรวมอินทรีย์ นะปิดกั้นเจ้าอกุศลธรรม ปิดกั้นไม่ให้เจ้าอกุศลธรรมมันเข้ามาได้ แต่เปิดช่องทางเอาไว้ให้กุศลธรรมเข้ามา เปิดช่องทางเอาไว้ให้ราชทูตที่จะนำข่าวสารตามที่เป็นจริง นั้นมาบอกแก่ใจของเรา แต่คือถ้าเราไม่มีผัสสะ ไม่มีการกระทบเลยเนี่ย การบรรลุธรรมมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่เพราะมันต้องอาศัยผัสสะมาตามช่องทาง ทางในที่นี้คืออริยมรรคมีองค์แปดที่เราทำทางเอาไว้ แต่เราทำทางเอาไว้แล้วจิตเราดีแล้ว แม้บางทีมันมีหลุมมีบ่อเราก็ไปแก้ไขให้ดีบางทีรถมันเกินพิกัดมาวิ่งมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อพังได้เหมือนกันเราก็ต้องไปซ่อมดู ซ่อมแซมแก้ไขให้ดี บางทีเราเจอผัสสะที่แม้กระทบกระเทือนมาก จิตใจของเราเป๋ไป เลยไป ฟังเรื่องนั้นฟังเรื่องนี้แหมแล้วรู้สึกมันสะใจ มันดีมันกระแทกจิตเขา อ่านี่ต้องระวังจิตเรากระด้างขึ้นมาแล้ว ต้องระวัง ธรรมะเนี่ยนะท่านผู้ฟัง หลั่งชโลมลดจิตใจของใครแล้วเนี่ย จิตใจของผู้นั้นถ้าถูกต้องนะหลั่งชโลมรถอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย จิตใจนั้นจะสบายแน่นอน เป็นจิตใจที่สบายลึกอยู่ในภายใน เป็นความ เรียกว่าสงบระงับ แต่ภาษาที่พระเจ้าใช้คือปัสสัทธิความสงบระงับ เพราะฉะนั้นเรารักษาใจของเราให้ดี ด้วยการที่คอยระวังผัสสะ ระวังช่องทางคืออินทรีย์ แต่เปิดให้สิ่งที่เป็นกุศลธรรมเข้า ฟังรายการธรรมะบ้าง อ่านหนังสือธรรมะบ้าง ทำกิจการงานใดๆ ก็ให้แต่สิ่งที่เป็นกุศลธรรม แต่สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล เข้าไปในใจของเรา เวลาที่รับรู้สิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศล สิ่งที่ไม่ใช่ไม่ดี แต่เราให้เห็นเป็นเครื่องขูดเกลาในการที่เราจะไม่ทำจะเลิกละ คอยระวังไม่ให้จิตของเรานั้นสกปรก ถ้ามันสกปรกแล้วทำยังไง แล้วเราจะเอาสิ่งสกปรกไปล้างอีก โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้บนนั่นนี่อย่าทำอย่างนั้น นั่นจะยิ่งทำให้จิตเรากระด้าง เวลาจิตของเราสกปรก มีสิ่งไม่ดีขึ้น เราจะต้องเอาความสะอาดไปล้าง เราเอาความสะอาดล้างล้างให้ดี ล้างทำความสะอาดให้ดีแล้วมันก็ดีขึ้นมาได้ แต่การล้างทำความสะอาดนี้ก็ไม่ใช่ว่าทำวันเดียวแล้วมันเลิกเลยแต่ก็ทำทุกวัน ศาลาวัดเนี่ยก็กวาดทุกวัน กวาดทุกวันก็ยังมีเศษสิ่งสกปรกอยู่ทุกวัน แต่ทั้งๆที่ว่าแต่ละคนเขาก็รักษาความสะอาด แต่วันนี้กวาด พรุ่งนี้ก็กวาดอีกเอากวาดอีกก็เจอเศษสิ่งสกปรกอีกมันมาตามลมบ้างมาตามอะไรบ้างมันก็ธรรมดา แต่เราจึงต้องคอยบำรุงรักษาจิตของเราอยู่เรื่อยๆ แต่จุดที่เราจะสามารถตรวจสอบได้ ดูได้ ก็ตรงที่ว่าถ้ามันมีเศษสิ่งสกปรกออกมาเนี่ยอันนั้นดีนะอันนั้นดีแสดงว่าเราทำถูกจุด นะเราทำดีแล้ว ค่อยๆทำไป ในขณะเดียวกันเราก็ต้องระวังรักษาผัสสะสิ่งที่มันจะนำความสกปรกเข้ามา สิ่งที่จะนำความสกปรกเข้ามาในใจของเรามันก็มาตามช่องทางผัสสะทั้งหลายนี่แหละ เราจึงต้องเป็นผู้ที่คอยสำรวมอินทรีย์ให้ดี สำรวมอินทรีย์ไม่ใช่ว่าไม่รับข่าวสาร ไม่รู้ไม่ดูไม่สนใจใคร ฉันก็ก้มหน้าก้มตาทำของฉันอย่างเดียว มันก็ไม่ใช่ถึงขนาดนั้น แต่การงานต่างๆเราก็ทำไป ถ้าคุณอยู่วัดคุณช่วยงานวัดเราก็ต้องมีการสื่อสารกับคนอื่นบ้างแต่การทำหน้าที่ตามที่เราได้รับมอบหมาย ทำไปทำไป แต่มีการที่รู้จักสำรวมอินทรีย์ แต่ทำงานของเราให้ดี ในขณะเดียวกัน เราอย่าให้ความกระด้างความหยาบแต่มันผุดขึ้นมา เราต้องรักษาใจของเราให้ดี แต่ให้ทำตัวเหมือนกับเป็นหญิงสะใภ้ใหม่ อย่าให้มีความกระด้างความหยาบการยกตนข่มท่าน การยกคุณของตัวเองยกแต่โทษของคนอื่นขึ้นมา ให้รักษาใจของเราแต่โดยการที่เก็บจิต โดยการที่ให้เรามีสติ แต่สติอยู่ในลมหายใจนี่แหละ จิตที่มีสติอยู่นี่แหละ จะเป็นจิตที่ได้รับการรักษา ทำอย่างไรเราถึงจะมีสติอยู่ได้ เราต้องอาศัยการฝึกอันนี้แน่นอน หรือเราต้องมีเครื่องมือเช่นลมหายใจเป็นต้น เรื่องของอาหาร เรื่องของการที่กินน้อยนอนน้อยพูดน้อย อันนี้ช่วยได้การที่อยู่เสนาสนะอันสงัด เป็นคนที่เลี้ยงง่ายอยู่ง่ายสันโดษในบริขารแห่งชีวิต อันนี้ช่วยได้แน่ทำให้จิตของเรามีสติ แต่ถ้าเรามีความกระด้างความหยาบเกิดขึ้น เอ๊ะเหตุปัจจัยเหล่านั้นเรารักษาอย่างดีไหม เราทรงสุตตะสั่งสมสุตตะหรือเปล่า แต่คือบางคนเหินห่างจากเรื่องนี้บ้าง ทำให้จิตมันมีความหยาบความกระด้างอึ้มฟุ้งฟูขึ้นมา ก็ต้องระวัง นะกลับไปดูที่เหตุ ทำทั้งหลายเกิดแต่เหตุท่านผู้ฟัง เรารักษาเหตุแห่งการที่จะทำให้จิตของเรานั้นเป็นจิตที่อ่อนเหมาะให้ดี นะจิตของเราก็จะเป็นจิตที่อ่อนเหมาะเป็นจิตที่มีกำลัง เป็นจิตที่ไม่กระด้างอยู่ได้ รักษาได้อย่างนี้แล้ว ทำอยู่อย่างต่อเนื่อง ทำอยู่อย่างไม่ขาดสาย ทำอยู่อย่างเป็นประจำ จิตเราก็จะเป็นจิตที่ จิตที่เป็นแบบนี้นะท่านผู้ฟังเป็นจิตที่พึ่งได้ เป็นจิตที่รักษาตัวได้ เป็นจิตที่ไม่ใช่แค่ว่าตัวเราเองพึ่งได้นะ คนอื่นๆเขายังพึ่งเราได้ คนที่อยู่รอบตัวเราจะพึ่งเราได้ถ้าคุณอยู่ในวัด แม้แต่พระก็ยังพึ่งคนแบบนี้ได้ ให้มอบหมายให้หน้าที่ในการทำงานต่างๆได้ ถ้าเราอยู่ในบ้าน จะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นคู่สมรสของเราเขาก็จะพึ่งเราได้ เป็นจิตที่มีกำลังเป็นจิตที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาแต่ทำความดีใจความสบายใจให้กับคนรอบข้างได้ ความดีจะค่อยแผ่ไปได้ จิตแบบนี้ก็เข้าข่ายลักษณะของจิตที่มีความเป็นอาชาไนย แต่เพราะว่าโทษคือความพยศ ความเผ็ดร้อนไม่ว่าจะเป็น จากม้าอาชาไนยช้างอาชาไนยเนี่ย เขาจะเอาความโทษอันเป็นพยศ ความเผ็ดร้อนความเสพติดดิ้นรนต่างๆเหล่านี้ออกไป พอถึงจุดถึงที่ของมันแล้ว ช้างนั้นม้านั้นก็เป็นช้างอาชาไนยเป็นม้าอาชาไนยเป็นของที่คู่ควรเป็นองค์อวัยวะของพระราชา จิตใจที่เป็นจิตที่อ่อนเหมาะควรแก่การงานรู้ธรรมเห็นธรรมแล้วก็จะเป็นจิตที่คู่ควรแต่กับความเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง ในวันนี้ข้าพเจ้าพระไพบูลย์ อภิปุณโญ จากวัดป่าดอนหายโศก อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ก็ขอลาไปก่อน รักษาจิตให้ดีท่านผู้ฟัง ข้าพเจ้ารักษาให้ท่านผู้ฟังไม่ได้ ช่วยบอกได้ก็นิดๆหน่อยๆแค่วันละครึ่งชั่วโมง เหลืออีกยี่สิบสามชั่วโมงกับสามสิบนาที เราต้องรักษาเอง เจริญพร
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์